بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราได้พูดคุยกันถึง ความ เหมาะสมความสมควรหรือจะบอกว่าเป็นความจำเป็นนะครับ ที่พวกเรานี่จะต้องชูโกรจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้เห็นบรรดานบีบรรดาศาสนทูตในอดีตเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามถึงขนาดอัลลอฮ์ชื่นชมนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามด้วยคำว่าอินนะฮูกานะอับดันชะกูรอ แท้จริงเขาเป็นบ่าวที่ชูโกรเป็นบ่าวที่ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่ง และแม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราทราบว่าพระองค์เนี่ยละหมาดจนกระทั่งสองเท้านี่บวม นะครับแล้วนบีก็บอกว่าอัฟลาอากูนุอับดันชะกูรอฉัน ไม่ควรหรือที่จะเป็นบ่าวที่ขอบคุณ นั่นคือนบีประสงค์นบีมีความตั้งใจอยากจะเป็นบ่าวที่ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้มุมานะพยายามถึงขนาดนี้ละหมาดจนกระทั่งเท้าบวม พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เพียงแค่เราได้รับทราบว่าบรรดานาบีบรรดาศาสนาทูตในอดีตเนี่ย เป็นผู้ที่ชูโกรขอบคุณถึงขนาดนี้ ที่จริงแล้วก็เป็นการเพียงพอและที่เรา จะเจริญรอยตามบรรดานาบีบรรดาศาสนาทูตเหล่านั้นแล้วพวกเราก็จะต้องมีความชูโกรมีความ ขอบคุณสำนึกในบุญคุณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จริงแล้วเพียงเท่านั้นก็พอแล้ว แต่เราพบว่าในอัลกุรอานเนี่ย ในพระคัมภีร์อัลกุรอานอัลลอฮ์สั่งกำชับ ด้วยสำนวนที่เป็นการสั่งใช้ให้ ชูโกรขอบคุณต่อพระองค์ เช่นในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟะซกุรูนีอัซกุรกุมวัชกุรูลีวะลาตักฟุรูน ดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายจงระลึกนึกถึงฉัน แน่นอนฉันจะระลึกนึกถึงพวกท่าน และสู่เจ้าทั้งหลายจงขอบคุณฉัน อย่าได้ และอย่าได้เนรคุณต่อฉันเลย เห็นไหมครับในอายะห์นี้เป็นการสั่งกำชับถึงสองเรื่องด้วยกันหนึ่งสั่งกำชับให้ระลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองสั่งกำชับให้ชูโกรให้ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นการชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงน่าจะเป็นหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่งของผู้ศรัทธา นะครับ เพียงแค่เราได้เห็นเราได้ทราบบรรดานบีมีการชูโกรขอบคุณนั่นก็ ทำให้เราได้สำนึกได้ว่าเมื่อรอซูลเขาเหล่านั้นซึ่งเป็นคนรักของอัลลอฮ์เป็นคนใกล้ชิดของอัลลอฮ์เขายังมีการชูโกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ถึงขนาดนี้แล้วพวกเราล่ะชั้นไหนเล่าพวกเราจึงไม่คิดที่จะชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเรายิ่งจะต้องชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นไปอีก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีคำสั่งจากอัลลอฮ์ กำชับให้ชูโกรขอบคุณอย่างชัดเจนอัลลอฮ์ยิ่งจะต้อง สำนึกให้มากๆว่าพวกเราเนี่ยจะต้องชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับในภารกิจการงานของเราเนี่ย เมื่อ เรา ในชีวิตของเราในภารกิจการงานของเราเนี่ยเราจะต้องสำนึกใน บุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอย่างน้อยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์มวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยคำเนี้ย เปล่งวาจากล่าวให้มากๆครับ เช้าขึ้นมาเราได้ขอบคุณอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะอ์ดะมาอะมาตะนาวะอิลัยฮินนุชูรนะครับรับประทานอาหารเสร็จนะครับก็มีอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฏออะมะนาวะซะกอนาวะญะอะลานามุสลิมีน นะครับ คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ พยายามฝึกให้เป็นถ้อยคำวาจาที่ติดปากเรา เราได้ทำ สำเร็จหรือไม่สำเร็จ อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ การกินการดื่มอันนี้ถือว่าชัดเจนแล้วว่าเป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ นะครับพระองค์ประสงค์ให้เราได้กินได้ดื่ม อย่าคิดว่าด้วยพละกำลังด้วยศักยภาพของเราเองอย่างเดียวนะที่เราสามารถกินอาหารชิ้นนี้ได้เราสามารถดื่มเครื่องดื่มอย่างนี้ได้ อย่าคิดว่าด้วยศักยภาพของรถของเราด้วยศักยภาพของการขับรถของเราที่เราสามารถเดินทางไปทำงานได้กลับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยอย่าคิดว่าด้วยศักยภาพของเราอย่างเดียวนะ ก็หลายคนแล้วเห็นไหมครับรถก็สภาพเรียบร้อยพื้นถนนก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆแต่ว่า อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ เราขับรถดีแต่คนอื่นเขาขับรถประมาทมันก็มาโดนรถเราได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ได้เดินทางนะครับถึงจุดหมายปลายทางหรืออย่างน้อยเราได้เดินทางเนี่ยต้องขอบคุณอัลลอฮ์ครับที่อัลลอฮ์ทำให้เรามีรถขับหันไปมองซ้ายมองขวาไปมองคนข้างถนนอีกหลายคนต้องยืนรอรถเมล์เรียกรถเมล์ และบางท่านรถเมล์มาคันหนึ่งเอาเต็มไม่ไปก็ไม่ได้ต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทันกับเวลาทำงานเบียดก็ยอมเบียดไปยืนห้อยโหนบนรถเมล์เรานี่นั่งบนรถสบายอัลฮัมดุลิลละห์ถึงแม้จะเป็นรถเก่าๆถึงแม้จะเป็นรถมือสองรถมือสามรถมือสี่ต่อให้รถมือห้าด้วยพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ นี่ก็เป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปรานเพราะฉะนั้นขอบคุณอัลลอฮ์ให้มากๆเห็นไหมครับอัลลอฮ์บอกว่าวะชกุรูลีวะลาตักฟูรูน และสุเจ้าจงขอบคุณต่อฉันและอย่าได้เนรคุณต่อฉัน บ้านของเรามันอาจจะเก่าไปหน่อยมันจะโทรมไปหน่อยไม่เป็นไรครับอีกหลายๆคนเขาไม่มีบ้านอยู่พี่น้องลองดูครับนะครับ อัลลอฮฺอักบัรโทรศัพท์ของเรานะครับถึงแม้ว่าไม่ทันยุคไม่ทันรุ่นไม่ทันสมัยอีกหลายๆคนไม่มีโทรศัพท์ใช้ อีกหลายคนไม่มีอินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับในช่วงที่เรียนออนไลน์ นักเรียนกี่คนครับทั้งหมดไหมที่ได้เรียนออนไลน์ ถึงครึ่งไหมครับบางทีบางโรงเรียนเนี่ยโดยเฉพาะในต่างจังหวัดก็ไม่ถึงครึ่งเพราะไม่มีโทรศัพท์ที่จะต่ออินเทอร์เน็ตได้บางทีมีแค่โทรศัพท์ไว้สำหรับฮัลโหลพูดคุยเท่านั้นเองแค่ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นภาพ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆอัลลอฮุอักบัร ครับมาดูต่อนะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอัลลอฮ์ยังสั่งกำชับให้พระองค์ท่าน ได้สำนึกบุญคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหมือนกัน นะครับ อัลลอฮ์ได้พูดถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยสำนวนที่คล้ายคลึงกับ อัลลอฮ์ได้สั่งกำชับกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลามสำนวนที่เหมือนกันก็คือวะกุมมินัชชากิรีน และสู่เจ้าจงเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่ชูโกรขอบคุณ ในสุเราะห์อัซซุมัรเนี่ยอายะที่66นี่อัลลอฮ์สั่งกำชับต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยคำว่าวะกุมมินัชชากิรีน และเจ้าจงเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่ชูโกรขอบคุณ ถัดมามาดูในสุเราะห์อัลอารอฟอายะที่144อัลลอฮ์พูดกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเห็นไหมครับต่างยุคต่างสมัยกันเลย นะครับแต่ว่าใช้สำนวนเหมือนกันวะกุมมินัชชากิรีนและเจ้าจงเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่ขอบคุณเจ้าในที่นี้หมายถึงใครครับนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นี่เป็นการสั่งกำชับแก่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจงเป็นผู้ที่ชูกรขอบคุณ อัลลอฮุอักบัรเอาละเราไม่ใช่อุมมะห์ประชาชาติของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม แต่เราก็อีหม่านศรัทธาเชื่อมั่นว่า นบีมูซาอะลัยฮิสสลามเป็นศาสนทูตคนหนึ่ง ที่อัลลอฮ์ส่งมาในอดีตแก่ชนชาติบันิอิสราเอล และเราอ่านอัลกุรอานก็อ่าน มูซาอยู่บ่อยครั้ง แต่อัลลอฮ์สั่งกำชับกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย บะลิลลาฮุฟะอบุดฮุวะกุมมินัชชากิรีนแต่ถ้าว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะที่ สู่เจ้าเจ้าจง อิบาดะห์ และเจ้าจงเป็นส่วนหนึ่งจากผู้ที่ชูกรขอบคุณ อัลลอฮ์ ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ถ้าเราคิดดูให้ดีเนี่ย นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่ สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ถึงกระนั้นอัลลอฮ์ยังสั่งกำชับให้ สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ ผมมีความรู้สึกว่าการสั่งอย่างนี้ มันคล้ายๆกับตีวัวกระทบคาดนะคล้ายๆกับตีวัวกระทบคาดสั่งแต่ท่านนบีก็หมายถึงสั่งมายังอุมมะห์ประชาชาติของท่านด้วยก็คือพวกเรานี่แหละครับ แต่นั้นถ้าพวกเราสำนึกว่าเรานี่เป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งแล้วก็ เห็นไหมนบีของเราถูกสั่งกำชับให้เป็นผู้ที่ชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์เราล่ะก็เช่นเดียวกันเราจะต้องชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ บางทีเราอาจจะไม่ต้องไปมองดูอะไรมากมองดูในบ้านเราเนี่ย เครื่องอำนวยความสะดวกในบ้านเราก็มีไปดูบ้านบางคนอ๋อโซฟาก็ไม่มีมีเก้าอี้เก่าๆบ้านเรานี่ตู้เย็นโอ้มาชาอัลลอฮ์10 คิว 11 คิวบางบ้านตู้เย็นเล็กนิดเดียว เห็นไหมครับ บ้านเราเนี่ยมีโต๊ะนั่งรับประทานอาหารแต่บางบ้านไม่มี เราเนี่ยบางที นะครับโอ้โหมาชาอัลลอฮ์จานเนี่ย ทั้งถ้วยทั้งจาน บางทีในตู้กับข้าวก็มีจานเหลือแล้วยังตั้งโชว์ไว้ในตู้โชว์อีก เหลือเฟือเลยนะครับแต่บ้านบางบ้านเนี่ย ต้อง นะจานมีแค่คนละลูกช้อนมีแค่คนละคันเท่านั้นเองเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะนึกตำหนิในสิ่งที่เรามีอยู่ ขอให้ลองไปมองดูคนที่เขาลำบากกว่าเรานี่ยิ่งในสถานการณ์โควิดเนี่ยแล้วก็คนที่ลำบากกว่าเรานี้มีอีกเยอะ และความยากลำบากที่เขาประสบพบเจอนั้นมากกว่าเราหลาย หลายเท่านักเพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเช่นเดียวกันนะครับที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องตรงนี้และก็มีบังมูฮัมหมัดเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลเนี่ยชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺครับขอบคุณยะซาฮุลลอฮ์ครับแล้วก็ต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้โอกาสผมอีกหลายๆคนไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับก็ครั้งนี้ขออนุญาตจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับเราคงมาพบกันในโอกาสต่อไปนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวกับการชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังมีอีกบางประเด็นที่ ขอยกย่อไปในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์